สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการข่าวประชาสัมพันธ์โดยวสเก้าสามสี่อุทัยธานีนะครับสามารถติดตามรับฟังได้ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์วิทยุออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ บี เอส เก้าสามสี่ ดอท โอ อาร์ จี นะครับแล้วก็เพจ Facebook Live วสเก้าสามสี่ อุทัยธานีติดตามก็ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ในช่วงเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยมีผมสิบเอกธีรเดชมีทองเป็นผู้ดำเนินรายการอยู่ตรงนี้จะพาท่านฟังไปติดตามข่าวสารภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและก็หน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันนะครับกองบัญชาการกองทัพไทยโดยพันเอกอนุวัฒน์เหลืองวิไลรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาลงพื้นที่ตำบลเป้าหมายการพัฒนาจัดทำเวทีประชาคมระดับตำบลร่วมกับส่วนราชการและผู้นำท้องถิ่นเพื่อรับฟังปัญหาและความต้องการของประชาชนและเพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาตำบลร่วมกันประกอบด้วยงานซ่อมผิวจราจรลูกรังงานขุดลอกลำน้ำงานขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลและงานขุดเจาะบ่อน้ำตื้นโดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ร่วมรับฟังแนวทางการพัฒนาจากนั้นได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความเหมาะสมของโครงการเพื่อนำข้อมูลที่ได้มาประกอบกับการนำเสนอของงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาต่อไปณพื้นที่เป้าหมายการพัฒนาตำบลนาดีอำเภอนาดีและตำบลหนองกี่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีไปต่อกันด้วยหน่วยพัฒนาการเครื่องที่หนึ่งหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้การต้อนรับพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะเนื่องในโอกาสเดินทางมาปฏิบัติภารกิจของศูนย์อำนวยการขับเคลื่อนการป้องกันและการแก้ไขปัญหาภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านโดยรับฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์ด้านยาเสพติดสถานการณ์การก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีและสถานการณ์การลักลอบหลบหนีเข้าเมืองและการค้ามนุษย์รวมถึงการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ณห้องประชุมร้อยตำรวจตระเวนชายแดนหนึ่งสามสี่เนินตรวจการเขาคอนโดช่องทางพระเจดีย์สามองค์จุดตรวจร่วมน้ำเกริกตำบลหนองรูอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรี